งานงอกนางเอกดังถูกปรับ 36.7 ล้าน เหตุโฆษณาสินค้าเกินจริง เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา เว็บไซต์ Today Nation News รายงานว่า จิ่งเถียน นักแสดงหญิงชาวจีนวัย 33 ปี ถูกปรับ 7.22 ล้านหยวน หลังโฆษณาน้ำผักลดความอ้วนเกินจริง สำนักงานควบคุมการตลาดของจีน เปิดเผยผ่านเวยป๋อว่าน้ำผักและผลไม้ของบริษัท กวางโจวอินฟินิตัสเฮลท์ เทคโนโลยี โค LTD ที่จิ่งเถียนโฆษณาว่าเป็นเครื่องดื่มธรรมดาเท่านั้น โฆษณาเกินจริงที่ว่ามีผลในการป้องกันและดูดซับไขมันและน้ำตาล โดยเป็นการละเมิดกฎหมายการโฆษณา สำนักงานกำกับดูแลตลาดเขตกวางโจวเทียนเหอ ได้สั่งปรับตามมาตรา 61 ของกฎหมายการโฆษณาแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนทั้งหมด 7.2212 ล้านหยวน หรือราว 36,740,293 บาท โดยเป็นค่าปรับ 4.6422 ล้านหยวน หรือราว 23,618,760 บาท และค่าตัวของเธอ 2.579 ล้านหยวน หรือราว 13,121,533 บาทไทย จิ่งเถียนได้ออกมาขอโทษสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่า ขอโทษอย่างจริงใจที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ในการตรวจสอบให้ดีก่อนเซ็นสัญญา ซึ่งมีผลกระทบด้านลบกับผู้บริโภค ฉันได้จ่ายค่าปรับทั้งหมดแล้ว และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงการดำรงอยู่ในอนาคต ทั้งจะไม่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องใดๆนี้ในอนาคต ทั้งนี้จิ่งเถียนถือเป็นนักแสดงสาวชาวจีน ชื่อดังมีผลงานตั้งแต่ปี 2006 มีผลงานชื่อดังจำนวนมาก โดยเฉพาะกับผลงานพีเรียด และยังได้โกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดเรื่อง Pacific Rim Uprising The Great Wall และ Kong Skull Island ด้วย